ครับ สวัสดีครับพี่โอมังกรทนงครับ มาเปิดโลกของคนรักนกกรงหัวจุก ให้เพื่อนมิตรภาพไร้พรมแดน ได้รู้จักนะครับ ว่าเขาเล่นยังไงเขาทำอะไรกัน นะครับ โลกของนกกรงหัวจุกนี่มันมีหลากหลายนะครับ หลากหลายอาชีพ หลากหลายคนทั่วไทยเขานิยมกันนะครับ เดี๋ยวนี้มันถูกกฎหมายแล้วครับ มาสามารถสร้างรายได้มาสามารถเพาะพันธุ์ขอใบอนุญาตอะไรได้หมดนะครับ เรามาชมนะครับ โลกหนึ่งของเพื่อนมิตรภาพไร้พรมแดน เปิดใจเปิดโลก แล้วคุณจะได้เรียนรู้อีกสิ่งหลายสิ่งหลายอย่าง ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ให้ด้วยครับผม
ครับ ผมรายงานจากสนามสุขชัยศรีนะครับ วันนี้วันนักขัตฤกษ์นะครับ เราก็มาร่วมกันสนุกกันนะครับ มาซ้อมมา
รายการนี้มีสิบหกนกนะครับ
test มา
เราให้สี่รางวัลนะครับรางวัลละสามร้อยนะครับสิบหกนกนะครับ
ผล ของนกนะครับ ร้องไม่ร้องดูอาการนะครับ เรา ไม่ได้ไปไหนก็มาพักผ่อนซ้อมนก พบปะสังสรรค์นะครับ ของชาวนกกรงหัวจุกนะครับ ใครอยู่พื้นที่ใกล้ก็มาร่วมกันสนุกกันนะครับ วันนี้วันสิบสองวันแม่นะครับ นึกถึงบุญคุณแม่ด้วยนะครับ ครับมาร่วมสนุกกัน แดดอากาศ ปกติ แจ่มใสนะครับ ทั้งหมดวันนี้เรามีสี่รายการนะครับเช่นเคย ที่เราเคยแข่งกันมา ก็จะมีสี่ยกเจ็ดดอกแปดดอกแล้วก็บัตรห้าสิบบาท มาร่วมสนุกกันนะครับ
นกมีสิบหกนกนะครับเราให้สี่รางวัลนะครับรางวัลละสามร้อย
ครับ อันนี้เป็นเป็นรายการที่สามแล้วนะครับ
เท่ากันหมดนะครับ มีสี่รางวัลนะครับรายการนะครับ
เดินทางมาปลายแล้วครับ ตอนนี้กำลังจัดพื้นที่การแข่งนะครับกรงหมายเลข ผมรายงานมังกรคิดขอรายงานเพียงแค่นี้ครับสวัสดีเพื่อนมังกรและพี่โอนะครับ
ไม่มีนะครับ
ครับขันชิงนะครับรายการสองนะครับ
โอ้โหชัดเจนครับ
ครับ ผมรายงานจากสนามสุขชัยศรีนะ อันนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วครับ สี่ยกเจ็ดดอก บัตรห้าสิบบาทนะครับ เราเดินทางมาถึงปลายทางการแข่งขันแล้วนะครับ เดินทางมารายการที่สี่สี่ยกเจ็ดดอก จดไหนนะครับ จดไหน บัตรห้าสิบบาทจดไหนนกเด็กนกใหม่นกเก่านก ลงได้ทุกนกครับ แฟนซีก็ลงได้ นกด่างนกขาวนกเผือกนกแฟนซี สี่ยกเจ็ดดอกเรามา test กันนะครับ แฟนซีก็ test ได้นะ อินโดอินโดมาลงได้หมด เรามา test กัน รับทุกนกครับนับเบิ้ลทุกรายการนะครับหนึ่งถึงสี่ เราจะนับเบิ้ลทุกรายการ ใครที่อยู่ใกล้เคียงก็มาได้ครับ ไม่ต้อง กังวลเรื่อง ระยะทาง พร้อมได้ทุกท่าน จะเป็น คนแก่คนหนุ่ม อันนี้แก่แล้วครับ เจ็ดสิบกว่า ลุงเทียนครับลุงเทียน เนี่ยเจ็ดสิบกว่า ผู้เฒ่าของเรานะครับ มาแข่งนก ทุกเดือนนะครับมาประจำ ใส่เสื้อแฟนคลับด้วยนะครับ ของสนามสุขชัยศรี ขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนมังกรทุกท่านพี่โอนะครับ